เออพี่ริวถามหน่อย ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ ถ้าเกิดพี่เดินเข้าไปเนี่ย พื้นกระเบื้องเป็นลายอะไร
สีขาวค่ะ
มีเป็นลายไหม เป็นลายเหมือนหินไหม
มีค่ะ
ก็แปลว่าใช่ คือภาพที่ผมเห็นตอนเนี้ย เหมือนผมเข้าไปอยู่ในที่หนึ่ง แล้วเหมือนพื้นพื้นกระเบื้องอ่ะมันเหมือนมีลายลายขีดๆอย่างเงี้ย
อา
เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่บ้านเขาไหมหรือบ้านใคร
บ้าน บ้านที่
ที่เป็นพื้นกระเบื้อง
ที่เป็นเพิงกระเบื้อง บ้าน บ้านย่า
รั้วหน้าบ้าน รั้วหน้าบ้านมีเป็นลาย เป็นลายไหม ไม่ใช่เหล็กซี่ตรงๆหรือเปล่า หรือหรือมีประตูรั้วไหม
มีค่ะ ที่บ้านที่สารคามมี
เป็นลายไหม หรือว่าเป็นเป็นรั้วตรงๆ
เป็นรั้วตรง ๆ แล้วก็มีเหมือนประมาณ เหมือน เหมือนรูปอย่างเงี้ย
เออโอเค ได้คำตอบ ไม่มีห่วง เรื่องเดียวเลย สมบัติเขาเคลียร์ยังไง คนนี้เรื่องเดียวเลย เงินเคลียร์ยังไง เขามาให้พี่ริวอ่ะเขาดึงพี่ดึงจิตพี่ริวไปเห็นว่าเขายืนอยู่ตรงหน้าประตูรั้ว แล้วเขาถามว่าสมบัติเขาเอายังไง
อืม
ดวงวิญญาณของคุณส้มมาสื่อสารกับคุณริวว่าเธอยังคงเป็นห่วงเรื่องสมบัติของเธอที่หลังจากเสียชีวิตไปใครจะเป็นคนดูแลซึ่งนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนในครอบครัวยังคงพบเจอดวงวิญญาณของเธอครับ
เคลียร์ได้เปล่า เคลียร์ลงตัวเปล่า
กำลังเคลียร์
คือการเคลียร์สมบัติเขาเพราะว่าเขาบอกเนี่ยเขาชี้ชี้ชี้เสร็จเขาบอกอ๋อพี่เลย get ว่าทำไมให้ไปเห็นกระเบื้องทำไมให้ไปเห็นบ้าน คือเขาพยายามบอกว่าเนี่ยมันคือสมบัติเขา ตอนแรกไม่ get ไม่ get ว่าให้เราเห็นทำไม แล้วสุดท้ายเมื่อกี้เขาก็เลยดึงหูพี่อะไปดู บอกว่าเนี่ยมันเป็นของของเขา แล้วเขาไม่อยู่เนี่ยเคลียร์ยังไง แล้วมันมีตั้งกี่ฝ่ายที่เขาต้องเคลียร์เขาเลยบอกจัดการให้เขาด้วย อืม